ยินดีต้อนรับกลับสู่ AUTO PluseReviews ที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุดและละเอียดที่สุดให้กับคุณวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ 2025 Mazda CX-30 อย่างละเอียด ซึ่งเป็นรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวภายในระดับพรีเมียม และสมรรถนะที่เร้าใจหากคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ผสมผสานความสวยงามประหยัดน้ำมัน และการขับขี่ที่สนุกสนานโปรดติดตามไปพร้อมกับเราสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก Mazda CX-30 ปี 2025 ยังคงยึดแนวคิดการออกแบบโคโดดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ที่เน้นเส้นสายที่ไหลลื่นและท่วงท่าที่ดูมีพลังกระจังหน้าได้รับการปรับดีไซน์ใหม่เล็กน้อยให้มีลวดลายตาข่ายที่โดดเด่นมากขึ้นพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ช่วยเสริมลุคทันสมัยฝากระโปรงหน้าที่โค้งมนและเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมช่วยสร้างความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดนิ่งแถบพลาสติกสีดำที่ล้อมรอบซุ้มล้อและด้านล่างของตัวรถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งแสดงให้เห็นว่ารถ crossover ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ พร้อมสำหรับทุกสภาพถนน Mazda ยังได้เพิ่มสีตัวถังใหม่สำหรับปี 2025 เช่น Deep Crystal Blue Metallic และ Soul Red Crystal ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไฟท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนอด้วยลายไฟเลดที่เป็นเอกลักษณ์ขณะที่ปลายท่อไอเสียคู่สื่อถึงพลังขับเคลื่อนที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่มีการเพิ่มตัวเลือก สีเข้มช่วยเติมเต็มลุคที่พรีเมียมและสปอร์ตได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Mazda CX-30 รุ่นปี 2025 คุณจะพบกับความหรูหราที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มรถระดับเดียวกัน Mazda ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบภายในที่ให้ความรู้สึกกับพรีเมียมเกินราคาและรุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังวัสดุสัมผัสนุ่มตัวเลือกหนังคุณภาพสูงและการจัดวางองค์ประกอบที่เป็นระเบียบทำให้ห้องโดยสารดูหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้เร็วขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้นด้วยระบบ Mazda Connect ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น โดยมีคันเกียร์ที่จับถนัดมือและพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ห้องโดยสารได้รับการออกแบบโดยเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางโดยวางปุ่มควบคุมที่จำเป็นทั้งหมดให้อยู่ในระยะที่เอื้อมถึงง่ายหน้าปัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและสามารถปรับแต่งได้นอกจากนี้ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ซึ่งมีให้ในรุ่นสูงสุดยังมอบประสบการณ์เสียงที่สมจริงเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ผู้โดยสารด้านหลังจะเพลิดเพลินกับพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเมื่อเทียบกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นอื่นๆ ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้งานได้จริงด้วยความจุ 20.2 ลูกบาศก์ฟุตหลังเบาะแถวที่ 2 และสามารถขยายเพิ่มได้เมื่อพับเบาะลง มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้าง ซึ่ง Mazda CX-30 ยังคงโดดเด่นในจุดนี้เครื่องยนต์มาตรฐานเป็นแบบ 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลัง 191 แรงม้า และแรงบิด 186 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจมากขึ้นเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.5 ลิตร สามารถให้กำลังสูงสุดถึง 250 แรงม้า และแรงบิด 320 ปอนด์ฟุต เมื่อใช้เชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทรงพลัง ซึ่งหาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนทุกล้อ AWD กลายเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยช่วยเพิ่มการยึดเกาะและการควบคุมในทุกสภาพอากาศนอกจากนี้ Mazda ยังใช้เทคโนโลยี G Vectoring Control Plus ซึ่งช่วยปรับแรงบิดของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการเข้าโค้งทำให้การขับขี่มีเสถียรภาพมากขึ้นระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งมาให้สมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ตทำให้ CX-30 เป็นหนึ่งในรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ควบคุมได้ดีที่สุดในตลาด ด้านอัตราประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์มาตรฐานให้ตัวเลขที่ดีโดยอยู่ที่ 26 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ 33 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงส่วนรุ่นเทอร์อาจลดความประหยัดลงเล็กน้อยเพื่อแลกกับสมรรถนะที่แรงขึ้น ราคาและรุ่นย่อย Mazda CX-30 ปี 2025 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 25,500 ดอลลาร์สำหรับรุ่น 2.5S ซึ่งมาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รุ่น Prefer ซึ่งมีราคาอยู่ที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์จะเพิ่มฟีเจอร์อย่างเบาะคนขับปรับไฟฟ้าและเบาะหน้าพร้อมระบบทำความร้อนส่วนรุ่นพรีเมียมที่มีราคาเริ่มต้น 30,500 ดอลลาร์จะมาพร้อมเบาะหนังจอแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Heads Up Display และฝอ หากต้องการเครื่องยนต์เทอร์โบผู้ซื้อจะต้องเลือกรุ่น Turbo Premium Plus ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ และมาพร้อมอุปกรณ์ระดับไฮเอนด์ที่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากรถ SUV หรู โดยรวมแล้ว Mazda CX-30 ปี 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่ม crossover ขนาดเล็กด้วยดีไซน์ที่สวยงามความสะดวกสบาย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะมองหารถที่ขับขี่ได้ทุกวันพร้อมความหรูหราหรือ SUV ขนาดเล็กที่ให้ความสนุกในการขับขี่ด้วยขุมพลังเทอร์โบ CX-30 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดของ Mazda CX-30 คอมเมนต์บอกเราได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดเจาะลึกจากเราขอบคุณที่รับชม AUTO PluseReviews แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า